สวัสดีครับวันนี้มาพบเจออีกเช่นเคยนะครับใน EP ที่ 266 กับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับผมมีพระนำเสนอทั้งหมด 36 รายการรายการละ 200 บาทส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจในวัตถุมงคลนะครับจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0959588513 นะครับ ID Line KN242535 หรือสแกนที่ QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดกริ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับวันนี้นะครับมีพระสวยๆมานำเสนอนะครับพี่นะไม่ควรพลาดนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่1ของวันนี้นะครับพี่นะมารายการที่1ของวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับเป็นพระเหรียญนะครับนี่นะครับหน้าบ้านๆแบบนี้เลยนะครับเป็นพระเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับปี 2500 นะครับแต่ห่วงหายไปแล้วนะครับผมว่าเขาน่าจะตัดห่วงแล้วใส่กรอบนะครับสมัยก่อนอาจจะไม่มีกรอบที่ว่าสำเร็จอย่างสมัยนี้นะครับอาจจะแบบตัดแล้วใส่กรอบนะครับอันนี้นะครับ รายการที่1นะครับมาต่อไปครับรายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับเป็นพระสิงห์หนึ่งนะครับสิงห์หนึ่งนะครับนี่ครับ สิงห์หนึ่งนะฮะเป็นรูปหล่อสิงห์หนึ่งนะ เป็นรูปหล่อแต่ผมไม่ทราบที่นะครับพี่นะ ครับอันนี้รายการที่2นะครับ นะ ต่อไปครับรายการที่3กันเลยพี่รายการที่3นะครับเป็นหลวงปู่สงฆ์นะครับผมไม่รู้ที่ไหนนะนี่ วัดดอน อะไรเนี่ย วัดดอนตลอ วัดดอนตลอ นะครับที่ระลึกนะครับครบ8รอบนะครับ96ปีนะครับนี่นะครับ หลวงปู่สงฆ์นะครับอันนี้รายการที่3นะครับเป็นเหรียญนะครับมาต่อไปครับรายการที่4นะครับรายการที่4เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับนี่มีร่องด้วยนะ นี่หลังมีแร่นะครับมีแร่นะครับเรียกอะไรกากยายักษ์เหรอนะครับ อันนี้นะครับ นี่ รอยเจาะก้านธูปนะครับ นะครับรายการที่4นะครับ มาต่อไปครับรายการที่5นะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อดินนะครับสวยๆนะครับพี่ เนื้อดินนะครับเก่าๆนะครับ นะ อันนี้รายการที่5นะครับ มาต่อไปครับรายการที่6นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตานะครับนี่ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับพี่นะแต่เนื้อหาเก่าๆดีนะครับ นี่นะครับอ๋อนี่ไงนะครับวัดหนองกลับนะครับ ระยองนะครับมีตะกรุดนะครับวัดหนองกลับก็หลวงพ่อสาครนะครับพี่นะ ครับนี่มีตะกรุดด้วยนะ น่าจะเป็นหลวงพ่อสาครนะ มาต่อไปครับรายการที่7นะครับรายการที่7เป็น รูปล็อกเก็ตนะครับ อะไรไม่รู้นะพี่นะครับ อ๋อเลี่ยมปิดหลังที่นะครับ รูปล็อกเก็ตนะครับอันนี้รายการที่อะไรรายการที่7นะครับมา ต่อไปครับรายการที่8นะครับรายการที่8นะครับเป็นเหรียญเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่นะครับเขียนด้านหลังว่าวัดไร่ขิงนะ ทองแดงกระไหลทอง นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่9นะครับรายการที่9เป็นพระสมเด็จนะครับใหญ่กว่าคะแนนนิดนึงนะครับก็น่าจะเป็นคะแนนนะครับอันนี้แพร3,000นะครับหลวงพ่อแพรนะครับอันนี้เขาเรียกแพร3,000นะครับสภาพหย่อนสวยหน่อยนะครับพี่นะ ครับรายการที่9มาต่อไปครับรายการที่10นะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อนะ เก่าๆนะพี่นะ นี่นะครับเขียนว่าอะไรเนี่ยที่ระลึกอะไรสักอย่างนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับรายการที่10นะครับสวยๆนะครับ มาต่อไปครับรายการที่11นะครับเป็นเหรียญหล่อเหมือนกันนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ต่อไปครับรายการที่12นะครับพี่ รายการที่12เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ ครับนี่นะครับสวยๆนะครับพี่ นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ มาต่อไปครับรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับอันนี้เป็น ซุ้มกอนะครับนี่ดูแขนนะลำๆมีกล้ามเลยนะพี่นะ นี่สวยๆลำๆเนี่ยดูเนื้อนะครับสวยๆเลยนะครับมีลงมีแร่ดอกมะขามนะครับพี่ โหนี่เม็ดใหญ่เลยนะครับพี่นะ ครับโอ้โห มือจะสั่นหน่อยนะครับโอ้โหหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่นะ ครับเพิ่งจะกลับมาพอดีเลยนะครับก็เลยมา รีบอัดคลิปลงไลฟ์ให้ก่อนนะครับพี่นะ ครับมาต่อไปครับรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เซียนแปะลงสีนะครับนี่เซียนแปะลงสีนะครับขนาด เดี๋ยวผมวัดขนาดให้นะครับ ประมาณ1นิ้วนะครับ1นิ้วนะนิ้วเศษๆนะครับนี่ นิ้วเศษๆนะหน้าตักนะครับนิ้วเศษๆฐานอยู่ประมาณ นิ้วกว่าๆนะครับแต่ส่วนสูงนี่สิ ส่วนสูงประมาณ เกือบ2นิ้วนะครับเกือบ2นิ้วส่วนสูงเกือบ2นิ้วไว้ตั้งหน้ารถได้นะครับอันนี้นะครับ นี่นะครับน่าจะเป็นเนื้อเรซิน นะครับแล้วก็ ปิดทองนะครับ ลงสีทองนะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่15นะครับอันนี้เป็น รัตนะนะครับรัตนะพระรัตนะนะครับ เก่าๆเลยนะครับรัตนะดูลงทองเก่าๆเลยนะ ศิลปะรัตนะนะครับ นี่นะครับสวยๆเก่าๆเลยนะ นี่นะครับรัตนะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่16นะครับ16เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่หลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินสภาพสึกนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่17นะครับเป็นเหรียญนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับเป็นพระ อะไรไม่รู้เลยพี่นะนี่ด้านหลังเป็นร่องๆแบบนี้ นะครับนี่ดูเนื้อตะกั่วนะครับ นี่นะครับมาต่อไปครับรายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นะ ครับรายการที่18นะครับเป็น อันนี้นะครับเป็นพระเม็ดเล็กๆนะครับพี่นะ หลังมียันอุนะครับนี่นะครับนะครับรายการที่18นะครับมา ต่อไปครับ รายการที่19นะครับต่อไปรายการที่19เป็นเหรียญหล่อนะครับพิมพ์ใบโพนะครับพี่นะไม่รู้ที่นะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะโอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง19นะครับนี่ นะครับ นี่ครับ ต่อไปครับรายการที่20นะครับ20นะครับเป็นรูปหล่อปิดตานะครับ รูปหล่อปิดตานะครับรูปหล่อปิดตานะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่21นะครับ21เป็นพระสมเด็จนะครับสวยๆเลยนะครับเก่าๆเลยพิมพ์ค่อนข้างบางหน่อยนะครับพระค่อนข้างบางหน่อย นะครับนี่นะครับ สมเด็จนะครับ ถือว่าฐานแซมมั้งเนี่ยมีฐานแซมด้วยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่22นะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะครับออกห้วยเขนนะ สภาพสึกมากนะครับเนื้อออกแดงๆนะอันนี้ ออกโซนแดงๆนะ เหลืองแดงๆนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่23นะครับ23นะครับเป็นพระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศเด้อพี่ หล่อโบราณนี่เลยใครชอบพระพิฆเนศนะครับนี่เลยนะครับ เป็นรูปหล่อพระพิฆเนศ นะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่24นะครับ24นะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับนี่ดูด้านหลังนะครับสวยๆเลยนะครับนี่นะ นี่นะครับมีข้างประกบนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ ดูด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะพี่นะต่อไปครับรายการที่25นะครับเป็นพระเหรียญนะครับ หลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่ออะไรอะสมจิตนะครับสมจิตเหรอปี2514นะปี14นะ พิจิตรอะไรเนี่ยอำเภอสามงามนะจังหวัดพิจิตรนะครับ หลังเรียบนะหลังเรียบ นี่ดูกรอบยังเก่าเลยพี่ นะครับปี14นะครับพระครูนิมิตธรรม อะไรวัดวังแดงนะครับนี่นะครับปี14นะครับ มาต่อไปครับรายการที่26นะครับ26เป็นพระสมเด็จนะครับสมเด็จนะครับนี่ดูเนื้อสวยๆเลยนะครับพี่ดูเนื้อโลหะกระแสไหลๆเลยนะครับ นะครับเป็นเนื้อโลหะนะทองแดงนะพี่แล้วจะเป็นเจ้าขุนนอนะเจ้าขุนนอ อยู่ความเก่านะครับพี่นะ มาต่อไปครับรายการที่27นะครับเป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวนนะครับนี่นะปี53นะครับ ด้านหลังเป็นพระนเรศวรนะครับประกอบจะลายๆหน่อยนะครับนี่นะครับ พระนเรศวรมหาราชนะครับนี่นะครับ ปู่แหวนนะครับ นี่พระพุทธเจดีย์9ยอดนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่28นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินนะครับดูอันนี้ก็พิมพ์นิยมนะครับดูหน้าแข้งนะครับ ดูนะครับพิมพ์นิยมนะครับพี่ นะพิมพ์นิยมนะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่29พี่29นี่พระอะไรไม่รู้นะครับเป็นรูปหล่อเก่าๆนะครับพี่เนื้อออกเขียวๆเลยนะครับ นะครับเหลืองอมเขียวเลยนะครับอันนี้ มีพศบอกแต่มันเลือนไปแล้วนะครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ รายการที่29นะครับมาชมองค์ถัดมานะครับรายการที่30นะครับพี่30นี้จะเป็นหลวงพ่ออะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่ด้านหลังเขียนว่าวัด อะไรเนี่ย อะไรเจริญเจริญเนี่ยก้าวเจริญอะไรทุกอย่างนะครับ ต่อโค้ดยอยักษ์ด้านล่างนะครับ นี่นะเป็นรูปหล่อนะครับ มาต่อไปครับรายการที่31นี่ สมเด็จนะครับนี่อันนี้ก็สวยนะพี่นะ ดูดิมีฐานทรงฐานแซมมีเม็ดเขียวนะครับพี่นะ เม็ดคงเม็ดเขียวนะครับนี่อีกหนึ่งองค์นะครับสวยๆดูข้าง นี่นะครับด้านหลังนะครับดู นะครับเม็ดดำเม็ดเขียวเม็ดขาวมีหมดนะครับ นี่นะเม็ดแดงนะครับมีนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่32นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ โอ้นี่ก็สวยเก่าดีนะครับพี่นะ นี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ นี่นะ อ่ะเดี๋ยวดูด้านล่างนะครับนี่ อ่ะ ด้านหน้านะครับอ่ะ มาต่อไปครับรายการที่33นะครับ33เป็น พระกิ่งนะครับพระกิ่งกิ่งจริงว่ากิ่งเอาพระกิ่งมีกิ่งด้วยนะ พระกิ่งไม่รู้ที่นะครับพระกิ่งไม่รู้ที่ นะครับ นี่นะพระกิ่งไม่รู้ที่นะครับ นะครับ อ่ะ ชมองค์ถัดมานะครับ รายการที่34นะครับ โอ้โหองค์นี้ โอ้ยอย่างสึกเลยพี่ ไม่เห็นอะไรแล้วพี่ ห่วงเหิงขาดหมดแล้วพี่ นะครับนี่นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่35นะครับโอ้โหเหรียญนี้สวยนะครับ เหรียญนี้สวยนะครับสวยมากเลยนะครับพี่ดูดิ นี่นะครับวัดพระรูปนะครับเอาวัดพระรูปนะครับ สุพรรณบุรีนะครับพี่นะ นี่หลังพระพุทธบาทนะครับของเก่านะครับ ดูเหรียญสวยๆนะครับพี่ลมดำนะครับ นะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่36นะครับ นี่วัดเกตวิวัดเกต ดู วัดเกตชัยโยนะครับ ดูเนื้อสวยๆนะ ครับวัดเกตนะครับ นะครับอ่ะ ครบแล้วนะทั้งหมด36รายการก็ครบแล้วนะครับรายการละ200บาทส่งฟรีนะครับทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจในวัตถุมงคลใน EP 266นะครับติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับเบอร์โทรของผมนะครับส่วนตัวนะครับ095 9588513นะครับ ID Line KN 242535หรือสแกนที่ QR Code ได้เลยนะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับภาพไม่ชัดภาพเบอร์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้นะครับ EP ที่266ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ